สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กลับมาเจอกับขวัญอีกแล้วนะคะท่ามกลางสายฝนค่ะ วันนี้ขวัญจะไปรับวัคซีนเข็มที่สองกันนะคะ นี่ขวัญได้สมุดหน้าเหลืองมาแล้วนะคะ ทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราต้องเตรียมกระดาษที่เขาให้มานะคะ แล้วก็หน้ากากอนามัยค่ะ แล้วเดี๋ยวขวัญจะมาอัปเดตเพื่อนๆนะคะว่าอาการเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าเข็มแรกขวัญไม่มีอาการอะไรนะคะ แก้ปวดตรงที่ฉีดนิดหน่อยค่ะ โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะคะ ทุกคนเสร็จแล้วค่ะ นี่
Ja.
โอ้โห นี่ขวัญได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวจะให้ดู นี่ทุกคนได้รับสองเข็มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อาการปกติเหมือนเจ็บเจ็บเวลเจ็บที่เขาฉีดปกติค่ะ ไม่ได้เจ็บอะไรมากมาย ตอนเขาแทงเข็มไปแทบจะไม่รู้สึกเลย วันนี้ก็ คนเยอะมากๆเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวยังไงเราก็ ติดตามผลอีกทีคืนนี้นะ เพราะเห็นบางคนก็บอกว่าส่วนใหญ่จะมีอาการวันพรุ่งนี้ค่ะแต่ขวัญหวังว่าจะไม่มีอาการอะไรนะ
Ja.
<laughs> ก็ดีของ <laughs> บอกสามีบอกว่า เอาทำให้หน่อยสิมาม่าเจ็บ <laughs> เจ็บที่ไปฉีดวัคซีนมา <laughs> นี่คือนี่คือข้อดีของสามีฝรั่งนะคะ เขาจะไม่ค่อยถืออะไรอย่างนี้นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
Mhm.
ตัด
Slechte vrouw, want
Wat zeg jij?
ze zijn onbeleefd in Thailand.
Wat Jesse, wat wat heb jij gezegd?
Aan de voeten zitten van iemand.
Nee, wat heb jij gezegd, Jesse?
Nou, niet meer.
Slechte vrouw, jij zei.
Oh, oh ja.
Ben ik slechte vrouw?
Maar.
ฮะมาม่าเป็นผู้หญิงไม่ดีเหรอ
Mm. Dat is het.
Wat betekent dat?
Het is onbe was wel onbeleefd in Thailand. Je elkaar in je voeten moet zitten.
Nee, om, ik kan ook doen op dat ik heb een sami van het buitenland ไง
Thailand is wel heel slecht.
ฝรั่งไง Man uit Thailand dat doet niet, papa.
Nee, het is heel slecht.
<laughs> Wat is heel slecht? Vind je ook heel slecht?
I kwang. Zeggen I kwang. Mensen in Thailand zeggen dan I kwang. Ja, je voeten moet zitten. Dat is heel slecht.
Nee, zeg niet. Papa, ปาก อุ้ย <laughs> ตบโชว์เลย ป๊าป๊าเนี่ย ลาวตัวเดียวนี้ ตบปากชีกตัวเดียวนี้
Die woorden
ฮะ
van mij geleerd, die woorden. Ja, van mij geleerd.
โอ้นิด
Nou.
Maar je kan echt heel goed gewoon houden.
<laughs> Ja, dat kan ik wel onthouden.
Huh? Toen ik, ik heb een andere
Nee, bij kinderen, kinderen kunnen ook altijd alleen slechte woorden onthouden.
Ja. <laughs>
Kinderen onthouden altijd alleen de slechte woorden.
Hou je op. Stop met jouw mond dik. บางทีก็จะ หมั่นไส้ โอเค โอเคค่ะ แล้วเดี๋ยวขวัญ คือคงไม่ต้องอัปเดตแล้วนะคะทุกคน เนี่ยมันโอเคค่ะ เมื่อกี้ก็แกล้งไปอย่างนั้นแหละ อยากให้เขา อยากให้เขาดูแล take care <laughs> อยากให้สามีดูแล take care ค่ะ โอเคนะคะ ขวัญก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้กันตลอดนะคะ แล้วเดี๋ยวขวัญแวะกลับไปหาเพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
คลิปนี้ขวัญได้ถ่ายทำไว้ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ วันนี้ก็เป็นวันพฤหัสแล้วค่ะ สรุปคือขวัญก็ไม่มีอาการหรือผลข้างเคียงใดๆนะคะ